ค่ะมาดูพายุเข้าเมื่อคืนค่ะ ที่ญี่ปุ่น ที่ยะแก้วอยู่ ที่คัตสึมะค่ะ จังจังหวัดอิบารากิ ค้างถั่วพวกพริก ค่ะ มะละกอไม่เป็นไรนะ โอ้มะละกอตรงนี้ดอกร่วงหมดเลย แต่ข้างบนยังโอเคอยู่ ค่ะถั่ว แตง ค่ะ ไปหมดเลย เข้าเยอะนะนี่ค่ะ พริก ทางนี้ เรามาดูแตงตรง โอเคนะแตงไทยตรงนี้ไม่มีปัญหา โอเคนะคะ แตงไทยทางโน้น ไปดูแตงไทยตรงโน้น โอเคไหม โอเคนะ โอ้ ค้างแฟงดูค่ะ ล้มหมดเลย พริก เขือ กระถางพวกต้นไม้หน้าบ้านไม่ไม่เป็นไรค่ะ มีล้มแค่สองกระถางเองเท่านั้นเองแล้วก็ ไม่เสียหาย โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ